Hello everyone, welcome to my English class. This is additional English for five slash two, five slash three and five slash four students. อนุบาลสมเด็จพระวันรัต School. And this is ครูโบ๊ท. I hope everyone enjoy learning with my lesson. สวัสดีนักเรียนชั้น ป ห้าทับสอง ป ห้าทับสาม แล้วก็ ป ห้าทับสี่ ที่รักทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับในสัปดาห์นี้สำหรับวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะครับ วันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปขึ้นเนื้อหาใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการบ้านจากครั้งที่แล้วกันก่อนนะครับอ่ะใครที่ยังไม่มีสมุดนะครับ ไปเตรียมสมุดมาให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราถูกมากน้อยเพียงใดนะครับอ่ะโอเคนะครับ ไปดูเรื่องของตัวเลขนะครับ number ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนไปจนถึงเลขหลักพันนะครับ ข้อหนึ่งอ่ะเลข หกสิบเจ็ด เราเขียนเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะครับ หกสิบเจ็ด ก็อย่างที่ครูเคยบอกว่าอ่านตามเลย หกสิบ ก็ sixty ส่วน เจ็ด ก็ seven เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า sixty seven นะครับ sixty seven จะพูดเป็น sixty ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ sixty แบบต่อเต่าหนักๆอย่างนั้นนะครับ โอเค ข้อหนึ่งนะครับ ถูกไหมใครถูกใส่ถูกเลยนะครับ ใครจะใส่ขีดแบบนี้ก็ได้ หรือใครที่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องเขียนเว้นวรรคหน่อยนะ อ่ะ โอเคนะครับ ข้อสองครับ เลข เก้าสิบเก้า ภาษาอังกฤษเรียกว่า ninety-nine ninety-nine อ่า ถูกไหมครับ ninety ก็คือ เก้าสิบ nine ก็คือ เก้า เก้าสิบเก้า เห็นไหมอ่ะ โอเคนะครับ ต่อไปครับข้อสามครับ สองร้อยสามสิบเอ็ด ตามคำพูดเลย สองร้อยสามสิบเอ็ด ก็คือ two hundred thirty-one ตัวทีละตัวนะลูกนะ two hundred thirty-one แปลตรงๆตัวก็คือ สองร้อยสามสิบเอ็ด เอ็ด ก็คือ หนึ่ง ใช่ไหมครับ อ่ะ โอเค ข้อนี้ตอบยาวนิดนึงนะครับ ต่อไปครับไปดูข้อสี่ครับ ห้าร้อยสี่สิบแปด ภาษาอังกฤษเราอ่านว่า five hundred forty-eight again five hundred forty-eight อ่า ห้าร้อยสี่สิบแปด นี่เห็นไหมครับ ตามคำอ่านคำเรียกภาษาไทยเลยนะครับ ง่ายๆ โอเค ต่อไปข้อสุดท้ายครับ เลขหลักพันนะ สามพัน เราเรียกว่า three thousand Three thousand นะครับคำว่า thousand แปลว่าพันใช่ไหมครับ ก็เอาเลข สามคำว่า สาม มาใส่ข้างหน้าก็เลยเป็น three thousand อ่าโอเคนะครับ นี่คือพื้นฐานของตัวเลขเนาะจริงๆ นักเรียนเคยเรียนมาแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้ครูจะทบทวนให้นะครับอ่ะโอเคนะครับ ผ่านไปนักเรียนได้คะแนนเท่าไหร่ก็รวมไว้ในสมุดนะครับใครได้ ห้า ก็เขียน ห้า ก็วงเล็บไว้ โอเค ง่ายๆ ต่อไปอ่ะไปดูเรื่องของวันนี้กันบ้างนะครับ วันนี้เรียนเรื่องอะไรอ่ะโอเค repeat after me. Introducing greetings. Again, introducing greetings. อ่ามี สอง เรื่องนะครับ ก็คือ introducing แล้วก็ greetings จ้าเออันนี้ไม่เกี่ยวนะ <laughs> นี่ไงนะครับ เรื่องนี้ Hi นักเรียนลองเดาสิครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรอ่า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 แน่นอนเรื่องของการทักทาย โอเค การทักทายในภาษาอังกฤษเป็นอย่างไรนะครับ จริงๆ แล้วครูเคยสอนไปแล้วนะครับ จากคลิปแรกเลยที่เรียนวิชาอังกฤษเพิ่มเติมจำได้ไหม นานมากเลยลูกตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับ ครูได้สอนเรื่องของ greetings การทักทายที่ครูให้พวกเราอัดคลิปอะนะครับ แล้วก็ส่งมาจำได้ไหมครับ ที่ครูบอกว่าการทักทายนะมี hi มี hello มี good morning นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแปลว่าสวัสดีนะภาษาอังกฤษนะ ตอนนั้นก็ให้แนะนำตัวบอกข้อมูลชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันผ่านไปแล้ว ทีนี้วันนี้นะครับเรามาลงลึกอีกประเด็นหนึ่ง เป็นการทักทายนะครับ โดยใช้ประโยคอย่างไรไปดูนะครับครูแบ่งเป็น สอง ประเภท อันดับแรกไม่ใช่ สอง ประเภท เป็น สอง อย่าง เป็น สอง ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง Introducing introducing นะครับ introducing แปลว่าการแนะนำนะครับ introducing yourself การแนะนำตนเองนะครับชวีบอ้าวครูโผล่มาแล้ว <laughs> อ่ะไปดูก่อนนะครับเขาแนะนำกันอย่างไรในภาษาอังกฤษนี้ในกรณีที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ แน่นอนจะต้องมีการถามนะครับ ถามด้วยประโยคนี้ครับ Hi, what is your name? Hi, what is your name? อ่านะครับ ประโยคนี้คุ้นๆไหมครับอ่าเป็นการถามชื่อนะครับ แน่นอนถ้าเราอยากจะทำความรู้จักใครสักคนหนึ่งนะครับ เราก็ต้องเข้าไปทักทายเขาก่อนด้วยคำว่า hi หรือ hello หรืออะไรก็ได้ที่แปลว่าสวัสดีนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยประโยคที่ใช้ในการถามชื่อ เช่น What is your name? อ่าทีนี้เวลาคนตอบจะตอบอย่างไรนะครับ Hi, my name is Anita. Hi, my name is Anita. นะครับเขาก็สวัสดีคืนแล้วเขาบอกว่าฉันชื่อ Anita ครูสมมุติขึ้นมานะ ชื่อ Anita อ่ะโอเค ทีนี้ มารยาทในการสนทนาภาษาอังกฤษอย่างที่ครูเคยบอกไว้ว่าเวลามีคนถามเรานะครับ มันไม่ได้จบลงแค่นั้น เราต้องแสดงความสนใจในตัวที่ในในตัวผู้พูดนะครับ คนที่เรากำลังพูดด้วย โดยการถามกลับ เขาถามชื่อเราใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถามชื่อเขากลับ ถ้าหนูเป็นแอนนิต้าหนูก็ต้องถามต่อว่า What is your name? What is your name? อันนี้เป็นประโยคถามชื่อ basic basic เลยนะครับ เอาง่ายๆก่อนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะตอบว่า My name is Tony. My name is Tony. อ่ะโอเคนะครับ นี่คือพื้นฐานของการถามชื่อนะครับ การทักทายนะครับ บางทีเราจะไม่ใช้ what is your name กลับก็ได้ บางทีนักเรียนอาจจะได้ยินว่า and you ใช่ไหมเวลามีคนมาถามชื่อเราอ่ะ my name is ตึดๆ and you เราก็ถามกลับด้วยคำนี้ก็ได้ง่ายๆดีสั้นๆดี หรือนักเรียนอาจจะเคยได้ยินว่า what about you? What about you? นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับสามอันเนี่ยก็แปลว่าแล้วคุณล่ะ แล้วคุณล่ะชื่ออะไร เห็นไหมมารยาทในการสนทนาก็คือมีคนถามเราเราก็ถามกลับ โอเคไหมครับ โอเค ตอนนี้นักเรียนไม่ต้องจดอะไรนะครับ นักเรียนตั้งใจฟังก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวมีที่ให้จด เดี๋ยวครูจะวงเล็บไว้ให้นะครับ อ่ะโอเค ไปกันต่อนะครับ อ่ะนะครับ ไปดูต่อ เมื่อกี้ยังอยู่นะ เดี๋ยวเราทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวมันมีต่ออีกนิดนึงลูก ไปดู Hi, what is your name? ประโยคเดียวกับเมื่อกี้นะ เดี๋ยวให้ทบทวนดูก่อน Hi, my name is Anita. What is your name? My name is Tony. ใช่ไหมอ่ะทีนี้พอหลังจากจบตรงนี้นะครับ เราจะต้องมีประโยคต่อมานั่นคือเป็นการเจอกันครั้งแรกใช่ไหม จะต้องมีประโยคนี้ Nice to meet you. Nice to meet you. นักเรียน repeat after me พูดตามครูหน่อยครับ Nice to meet you. เก่งมากขอบคุณครับ ทีนี้เวลาคนที่เขาตอบรับเขาก็ต้องพูดประโยคนี้เช่นเดียวกันโดยเติมคำว่า too ไว้ด้านหลัง เช่น Nice to meet you too. Nice to meet you too. เห็นไหมนะครับ Nice to meet you เนี่ยแปลว่ายินดีที่ได้รู้จักนะครับ เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าเป็นการเจอกันครั้งแรก พอแนะนำตัวถามชื่อกันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะต้องพูดประโยคนี้ว่า nice to meet you ส่วนคนที่เป็นอีกคนนึงก็ต้องบอกว่า nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะครับคำว่า too เนี่ยแปลว่าเช่นกัน ส่วน nice to meet you ก็ยินดีที่ได้รู้จัก โอเคไหมครับ นี่คือมารยาทในการทักทายนะครับ ต่อไปนะครับ สมมุติว่าสองคนนี้เป็นสองคนเดียวกับเมื่อกี้นะ พอดีมันหาภาพไม่ได้หรอกครูก็เลยหามาแบบแค่นี้ใกล้เคียงเนาะ บางทีนักเรียนนะครับอาจจะเคยได้ยินประโยค เมื่อกี้โอเค nice to meet you Anita เมื่อกี้ชื่อ Anita นะเออรูปใกล้เคียงกันอยู่ คนนี้เขาจะบอกว่า nice to meet you too โอเค นี่ในกรณีใช้ nice to meet you นะครับ แต่อีกกรณีหนึ่งเขาไม่พูดคำนี้ล่ะนะครับ เขาไปพูดคำอื่น เขาเปลี่ยนจาก nice to meet you เป็น how do you do แล้วใส่เครื่องหมาย question mark อีกคนนึงก็บอกว่า how do you do อ่า อันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ นักเรียนเห็นเครื่องหมายคำถามก็จริง แต่ประโยคนี้ไม่ได้เป็นประโยคคำถาม และก็ไม่ต้องการคำตอบด้วย มันไม่ใช่ how are you today ไม่ใช่นะ ไม่ได้ถามว่าสบายดีไหม แต่ประโยคนี้ how do you do แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จัก อืมซะงั้นนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ครับ ก็ตอบเช่นเดียวกันก็คือ how do you do ไม่จำเป็นจะต้องตอบ how do you do too ไม่ต้องมี too แล้วคราวนี้ ถ้า nice to meet you จะมี nice to meet you too แต่ถ้าเกิดใช้ how do you do เราก็ต้องตอบ how do you do กลับนะครับ ก็อยู่ที่การเลือกใช้ว่าใครจะใช้คำไหน ใครชอบ nice to meet you ก็ใช้ไป ใครชอบ how do you do ก็ใช้ไป ซึ่งทั้งสองอันนี้เหมือนกันนะครับ แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักนะครับ แล้วก็ธรรมเนียมของวัฒนธรรมตะวันตกก็คือจับมือกัน นักเรียนดูในภาพเขา shake hand นะครับ จับมือกัน แต่ยุคนี้ยุคโควิดเนาะ เออ อาจจะไม่ค่อยมีการจับมือกันสักเท่าไหร่นะครับ อ่าโอเค ทีนี้อ่ะถึงตานักเรียนละ เมื่อกี้ครูบอกว่าเดี๋ยวครูจะวงเล็บให้จดนะครับ เดี๋ยวเราเอา dialog เมื่อกี้เรามาเรียบเรียงแล้วก็จดลงไปนะครับ อ่านักเรียนเขียนหัวข้อเลยลูก วันนี้หัวข้อของเราก็คือ introducing นะครับ introducing โอเค จดตามไปนะลูกนะ ใครไม่ทันก็หยุดคลิปนะครับ โอเค เราไปกันเลย เมื่อกี้จำได้ไหมนะครับ เขาเข้าไปทักทายเขาบอกว่า Hi what is your name ใช่ไหมครับ ครูสมมุติว่าเป็น A นะ จะได้รู้ว่าคนไหนเป็นคนไหน อ่า อีกคนนึงก็บอกว่า Hi my name is ก็ตอบชื่อไป อ่า นักเรียนจดนะลูก เดี๋ยวครูอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ นักเรียนก็จดไปนะครับ มันเอามาจากบทสนทนาเมื่อกี้แหละลูก จากการ์ตูนเราเมื่อกี้แหละนะครับ พอถามชื่อ พอบอกชื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ถามกลับด้วยการถามว่า what is your name หรือ and you หรือ what about you ได้หมดนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คนที่เขาถามมาเราก็ตอบไป My name is ก็บอกชื่อไปเช่นกันนะครับ พอพูดเสร็จแล้วนะครับ คนแรกเขาก็จะบอกว่า nice to meet you ใช่ไหม หรืออีกคนนึงไม่ใช่หรือสิ <laughs> ต่อมาอีกคนนึงก็จะต้องตอบว่า nice to meet you too ต้องมี too ด้วยนะ คนที่สองนะครับ ถ้าเป็น nice to meet you นะ หรือจะใช้อีกกรณีหนึ่งที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับ เราจะใช้ how do you do และอีกคนนึงก็ตอบกลับมาว่า how do you do เช่นกัน แล้วก็จับมือ shake hand นะครับ เท่านี้เราก็จะได้มีเพื่อนใหม่นะครับ ใช่ไหมครับ อ่ะ โอเค นี่ในกรณีแรกนะ เป็นการแนะนำตัวนะครับ เป็นการที่แบบไม่เคยเจอกันมาก่อนถามชื่อนะครับ แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จัก โอเคนะครับ นักเรียนจดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ หยุดไว้ก่อนก็ได้ โอเค ครูขออนุญาตไปต่อนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ไปดูอีกรูปแบบหนึ่งเมื่อกี้เป็น uh, introducing ทีนี้แบบที่สองครับ greetings ไม่ใช่แบบที่สองสิ <laughs> เป็นเป็นอีกอันหนึ่งอีกขั้นตอนหนึ่ง greetings นะครับ greetings แปลว่าการทักทายชื่อเรื่องเราเลย การทักทาย ทักทายอย่างไร โอเค เมื่อกี้สองคนนี้เขารู้จักกันแล้ว ใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าเกิดเรารู้จักกันแล้วแล้วเรามาเจอกัน เราจะใช้คำว่าอะไรนะครับ ภาษาอังกฤษก็มีรูปแบบหนึ่งนักเรียนเคยได้ยินไหมอ่ะเราจำชื่อเขาได้แล้วใช่ไหม Hi Anita how are you again Hi Anita how are you พอเรารู้จักชื่อเขาแล้วเราสามารถเรียกชื่อเขาได้เลยเจอกันครั้งต่อไป สวัสดี Anita how are you ก็คือคุณสบายดีไหม ประโยคนี้เป็นประโยคเบสิกเลยนะครับ และ Anita เวลามีคนมาทักแบบนี้ก็ต้องตอบกลับไปว่า Hi Tony I'm fine thanks and you หรือ I'm fine thank you and you ก็ได้ประโยคที่เราชอบพูดกันในห้องเรียนจำได้ไหมครับ อืม เวลาครูถามเนี่ย How are you today I'm fine thank you and you ตลอดเลยนะครับ ก็จะใช้ประโยคนี้เป็นหุ่นยนต์เลย จริงๆ แล้วครูอยากจะบอกนักเรียนว่าที่ครูทำตัวแดงๆไว้ให้เนี่ยคำว่า fine เนี่ยที่แปลว่าสบายดี เราไม่จำเป็นจะต้องตอบว่า fine ตลอดเวลาก็ได้นะครับ คนเราไม่ใช่ว่าจะสบายดีตลอดใช่ไหม บางทีเราเราป่วยอยู่อ่ะเราเราขับรถล้มมาปากแตกอ่ะสมมติปากแตกเดินไปเจอเพื่อนเพื่อนถาม how are you เราจะกัดฟันเออ I'm fine thank you and you อย่างนี้ได้ไหม มันก็ไม่ได้ใช่ไหมนะครับ คือถ้ารู้สึกอย่างไรก็บอกนะตอนนั้นเขาไม่ได้ต้องการให้เราตอบว่าสบายดีตลอดเวลา จริงไหมครับ เออ บางคนเอ่อบอกครูขาหนูตอบได้แค่นี้แหละค่ะเพราะหนูท่องมาแค่นี้ I'm fine thank you and you สมมตินักเรียนไปเจอครูที่ตลาดสามชุกเออนักครูถาม hey hello How are you today? I'm fine, thank you. And you? Okay, I'm fine, thank you. And sit down, please. Thank you, teacher. นั่งลงกลางตลาดเลยปุ๊บงั้นได้ไหม เออไม่ใช่นะ มันไม่ใช่หุ่นยนต์นะลูกคนเราสามารถเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้นะครูจะบอกว่าคำว่า fine เนี่ยเรามีคำอื่นอีกนะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน อ่ะโอเค ฉันสบายดี เห็นประโยคนี้ไหม And you? And you แปลว่าแล้วคุณล่ะ ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วนะ แน่นอนครับ มีคนถามเราเราต้องถามกลับ พอเราถามกลับเขาก็จะบอกว่า I'm great, thank you. I'm great, thank you. ครูไม่ใช้คำว่า fine ละครูหนีละนะครับ ครูใช้คำว่า great แทนเห็นไหมอ่าโอเค ก็จบแค่นี้ ประมาณว่าสบายดีไหม ฉันสบายดี แล้วคุณล่ะ เออ ฉันก็สบายดีขอบคุณนะ แค่นี้เองนะครับ ไปดูต่อนะครับ เมื่อกี้ที่ครูบอกแหละ ว่าการที่จะบอกว่าเราสบายดีหรือไม่สบายใจหรือยังไงเนี่ย มันสามารถพูดได้เลยลูก ไม่จำเป็นจะต้อง I'm fine เดี๋ยวครูออนให้นักเรียนดูว่ามันมีอะไรบ้าง other ways to say I'm fine นะครับ เราจะใช้คำอื่น เราจะไม่ใช้ I'm fine แล้วมันเชยนะครับ เช่น how มีคนถามว่า how are you today หรือว่า how are you เราตอบว่า I'm happy. I'm happy ได้เลยลูก ฉันมีความสุข อืม มีความสุขดี ขอบคุณ ได้ไหมครับ ได้ลูก ไม่มีใครเขาจำกัดเลยว่าต้องพูดอะไรนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องจดนะลูก อันนี้ฟังอย่างเดียวนะครับ ต่อไปครับ I'm in a good mood. I'm in a good mood ก็คืออารมณ์ดีอ่ะ โอเค ใช้ได้เลย สบายดีนะครับ ต่อไป I'm fine, thank you อันนี้ไม่ต้องบอก อันนี้พวกเรารู้นะครับ พูดจนเป็นติดปากเลย ต่อไปครับ I'm doing alright. I'm doing alright อืมก็แปลว่าสบายดีนะทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาก็คือสบายดี แต่เราหลีกเลี่ยงคำว่า I'm fine เฉยๆ ต่อไปครับ all the better to seeing you โอ้โห ยินดีที่ได้เจอคุณนะครับ ต่อไปครับ I'm pretty good. I'm pretty good ก็คือค่อนข้างดี รู้สึกดีอ่ะนะครับ ต่อไปครับ I'm in good spirits. I'm in good spirits ก็คือสบายดีนะครับ ต่อไปครับ I'm not feeling well. I'm not feeling well นี่ อันนี้เวลารู้สึกไม่ดี เช่นเราปวดหัวอยู่ เราปวดท้องอยู่ เรากำกำลังเครียดอยู่เงี้ย เราก็จะใช้ I'm not feeling well. And you? ได้ไหม ได้ ครูบอกแล้วว่าไม่จำเป็นจะต้องตอบในแง่ดีตลอด บางทีเราหิวข้าวอย่างเงี้ย How are you? เราก็ตอบ I'm hungry ได้ไหม ได้นะครับ ได้ทุกอย่าง ต่อไปครับ Couldn't be better นะครับ ประมาณว่า โอ้โห รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต่อไปครับ I'm in good spirit อ้าวอันนี้ซ้ำนะครับ ข้ามไป I'm not feeling well อ้าวอันนี้ก็ซ้ำนะครับ I feel great marvelous and fine อันนี้แปลว่ารู้สึกดีมาก นี่ครูชอบพูดมากเลย เวลาครูเจอเพื่อนชาวต่างชาติครูจะพูดคำนี้ตลอด I'm great I feel great เนี่ย great แปลว่ายอดเยี่ยม แปลว่าดีเยี่ยม How are you? I'm great แม้กระทั่งพูดกับ teacher ที่โรงเรียนครูก็ใช้คำนี้บ่อยๆนะครับ โอเค ส่วนสองคำหลังก็แปลว่าสบายดีนั่นแหละ อ่า ต่อไป I'm in good spirits อ้าว อันนี้ก็ซ้ำ เอ๊ะทำไมซ้ำเยอะจัง อ่ะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันเนาะ ที่เป็นวิธีการที่จะพูดว่าเราสบายดีหรือไม่สบายอย่างไรนะครับ อ่า โอเค ไปดู dialogue เมื่อกี้หน่อย dialogue ก็คือบทพูดจำได้ไหมอ่ะ จดนะ อ่ะ จดอันที่สองเมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับ ตีเส้นใต้ไว้อันนึง โอเค อ่ะ ทีนี้ไปดูโครงสร้างของการถามว่าสบายดีไหมใหม่นะครับ A เขาบอกว่า hi dot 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 ไอ้ตรงที่เว้นไว้คือใส่ชื่อนะครับ how are you บางคนบอกครูขาไม่มี today เหรอคะ ก็มีก็ได้ลูกไม่มีก็ได้ไม่เสียหายนะครับ การถามตอนนั้นก็คือวันนั้นอยู่แล้วนะครับวัฒนธรรมของคนไทยอ่ะเดี๋ยวครูชวนคุยนะเรียนก็จดไปนะ วัฒนธรรมของคนไทยอ่ะนะครับ เราไม่ค่อยถามกันทุกวันว่าสบายดีไหม เราจะใช้กันแบบนานๆเจอกันทีถึงจะถามว่าสบายดีไหมใช่ไหม แต่ว่าที่ต่างประเทศอ่ะถ้าเกิดต่อให้เจอกันทุกวันนักเรียนมาโรงเรียนทุกวันเจอครูทุกวันเนี่ยก็ถามคำนี้ how are you how are you เจอกันก็ถามอยู่แต่อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นวัฒนธรรมของเขานะครับอ่ะทีนี้เวลามีคนถามเราก็ตอบเลย hi dot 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 ตอบชื่อเข้าไป ถ้าเขาเรียกชื่อเราเนาะ I'm ก็ dot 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 ตรงนี้ก็แล้วแต่เราเลย สบายดีหรือไม่สบายใจยังไงก็ แล้วก็ thank you ทำไมต้อง thank you ก็ต้องขอบคุณที่เขาห่วงใยที่เขาถามนะครับ แล้วเราก็ถามเขากลับ and you อืม and you หรือ what about you ก็ได้นะครับ เขาก็จะตอบว่า I'm dot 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 ก็แล้วแต่เขา thanks ก็คือจบ นี่คือการทักทาย นี่คือมารยาทในการทักทายนะครับ จะต้องมีขอบคุณทุกครั้งเลยนะครับ ขอบคุณที่ห่วงใย อ่ะโอเคนะครับ ตรงนี้นักเรียนจดเลยนะลูกนะ ง่ายๆนะครับ โอเค ไปดูการบ้านกันบ้าง อ่ะ เล็กๆลูก น้อยๆ <laughs> แต่ก็มีตลอดเอ่อก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องการบ้าน พูดถึงเรื่องข้อสอบก่อน เดี๋ยวลืมนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของเทอมแรกนะครับ ที่เราจะเจอกันในในรูปแบบออนไลน์แบบนี้นะครับ ทีนี้ครูไม่แน่ใจนะ ไม่มีใครให้คำตอบได้ลูกในประเทศนี้ว่าโรงเรียนจะเปิดเมื่อไหร่ โรงเรียนจะเปิดวันไหน อันนี้ไม่รู้ รู้แต่ว่าตอนนี้เราเรียนจบภาคเรียนที่หนึ่ง เราจบเทอมแรก แล้วสัปดาห์หน้าจะเป็นการสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่ง บางคนถามว่าจะปิดเทอมไหมปิดนานเท่าไหร่ กก็ยังไม่ให้ให้คำตอบไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอประกาศอีกที แต่คิดว่าน่าจะปิดแหละนะครับ ทีนี้เราทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะนัดมารับข้อสอบ นักเรียนเอาข้อสอบไปทำที่บ้าน ครูบอกตรงนี้เลยนะ ห้าทับสอง ห้าทับสาม ห้าทับสี่ ลูกรักฟังครูให้ดี ข้อสอบของครูนะครับ มีวิชาเดียวก็คือวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ส่วนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมที่เราเรียนอยู่เนี่ยไม่ได้เอาไปออกข้อสอบ เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดเอาไปออกข้อสอบ ห้าทับหนึ่ง เขาจะทำทำไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้เรียนกับเรา นะครับ ก็จะมีวิชาแยกไป โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นข้อสอบภาษาอังกฤษพื้นฐานนะครับทำในข้อสอบ กาในข้อสอบไม่ได้ให้กาใน answer sheet ต่อไปนี้ใครกามาใน answer sheet ครูจะไม่ตรวจ บอกไว้แค่นี้ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย ปัญหาเยอะมากครั้งที่แล้วคือ คุณไม่เขียนชื่อ คุณทำใน answer sheet แล้วคุณก็ไม่ได้เย็บแม็กมา แล้วบางทีกระจัดกระจายให้คะแนนไม่ถูก หลายคนไม่มีคะแนนสอบครั้งที่แล้วเพราะทำผิดกติกา เพราะฉะนั้นวันนี้ครูจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าข้อสอบของครูทำในข้อสอบเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย อันนี้ฝากไว้นะลูก ย้ำเลยครูไม่ได้ว่าอะไรนะลูกนะ ครูฝากไว้ครูย้ำไว้นะครับ โอเคอ่ะส่วนการออกข้อสอบออกอย่างไรก็แบบเดิม แต่ไม่ใช่อันเดิมนะ แบบเดิมหมายความว่าให้กา กาเสร็จแล้วข้างหลังมีการเขียนนะครับ การสอบออนไลน์ในรอบนี้ on hand เนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ยากลำบากอะไร เพราะว่านักเรียนมีคู่มืออยู่กับตัว เช่น มีหนังสือ มีแบบฝึกหัด มีโทรศัพท์มือถือสามารถค้นคว้าแปลคำตอบอะไรได้หมดเลย เพราะฉะนั้นครูก็เลยไม่อยากบอกอะไรมากว่าข้อนี้มันต้องทำยังไงยังไง ครูคิดว่านักเรียนสามารถค้นคว้าคำตอบได้นะครับ แล้วก็ทำด้วยตัวเองไม่ลอกกันนะครับ อ่ะโอเคอ่ะไปดูงานของวันนี้ก่อน โอเคนะ เดี๋ยวพอจบจากงานนี้ครูจะสรุปคะแนนแล้วนะครับ งานของครูก็คือให้นักเรียนทำ dialogue ของตัวเองก็คือบทสนทนา วาดการ์ตูนด้วยตัวเอง นักเรียนจะเลือก สอง หัวข้อ หัวข้อใดหัวข้อหนึ่งก็ได้ Introducing หัวข้อที่ หนึ่ง ที่เราจดไปนะครับที่ Hi my name is แนะนำชื่อ Nice to meet you แนะนำตัวนะครับ หรือจะเลือก greeting ก็ได้แบบรู้จักกันแล้ว How are you ให้นักเรียนเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้ววาดมาคนสองคนนะครับ โดยสนทนากันประมาณนี้ คนนี้พูด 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 ก็สนทนากันไปมาทำกรอบแบบนี้ด้วย นักเรียนน่าจะเคยเคยวาดการ์ตูน เคยดูการ์ตูนอยู่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละที่ครูสอน โดยจะเป็นแบบผู้ชายคุยกับผู้ชายก็ได้ ผู้หญิงคุยกับผู้หญิงก็ได้ ผู้หญิงคุยกับผู้ชายก็ได้ ได้หมดเลยลูก ได้หมดนะครับ อันนี้ครูให้ตัวอย่างมาเฉยๆ พอวาดเสร็จแล้วหนูก็ใส่ข้อความในกรอบ บางคนบอกครูขาหนูวาดรูปไม่สวยค่ะ ไม่เป็นไรลูก พยายามวาดนะครับ ไม่ใช่แบบวาดคนขี้ก้างมาอย่างนี้กัน อันนั้นก็ไม่เอานะครับ วาดให้มันเป็นคน มีแขน มีขา มีหน้า มีตาให้ครบนะครับ แล้วก็ใส่บทสนทนามา โดยให้ใช้คำศัพท์ที่แปลกใหม่ได้ ไม่จำเป็นจะต้องลอกตามครูนะ อย่างเช่นครูบอกว่าไฟเนี่ยคำว่าไฟเนี่ยครูไม่อยากให้ใช้ ใช้คำอื่นได้ มีเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็เวลาสมมติใครจะใช้ introducing จะถามชื่อ ไม่ใช่ว่าลอกชื่อตามครูนะ นักเรียนก็คิดชื่อเอาเองเลยลูก เออ คิดชื่อเอาเองเลย บางคนบอกครูขาหนูไม่ชอบ nice to meet you หนูจะใช้ how do you do ตรงนี้ได้ไหมคะ ได้เลยลูกเนี่ยสุดยอดแล้วนั่นแหละเยี่ยมมากเลย โอเคนะลูกนะ ก็ตลอดหนึ่งเทอมที่ผ่านมานักเรียน ป.ห้า รุ่นนี้น่ารักที่สุดลูก อาจจะเป็นหนึ่งเทอมที่เราไม่ได้มาเรียนในห้องเรียนเลยนะครับ ไม่ได้มาเจอตัวเป็นๆกัน ไม่ได้มาคุยกันจริง ๆ จังๆเลย แต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ชีวิตเนาะที่เราได้เรียนในรูปแบบนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากทบทวนด้วยนะลูกนะทำข้อสอบให้เต็มที่นะครับ ก็ขอให้ลูกรักของครูทุกคนทำคะแนนได้ดีๆ สมดังใจนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ thanks guys, see you later, bye bye.